สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เสี่ยโบ๊ทมาแล้ว เสี่ยโบ๊ทโพสต์แล้วขออนุญาตเป็นโปรโมเตอร์ ถ้าพี่ศรีอยากแก้มือ เสี่ยโบ๊ทมาแล้วโพสต์ข้อความ ถ้าศรีสุวรรณอยากแก้มือกับลุงศักดินาวีรวิทย์รุ่งเรืองสิริผล ผมขออนุญาตเป็นโปรโมเตอร์ให้ กรณีนายศรีสุวรรณจรรยาถูกนายวีรวิทย์รุ่งเรืองสิริผล อายุ 62 ปีชกหน้ากลางวงสื่อมวลชน ที่บริเวณกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ซึ่งความคืบหน้านายศรีสุวรรณได้ไปแจ้งความดำเนินคดีลุงศักดินาหรือนายวีรวิทย์เจ้าของช่อง YouTube ศักดินาเสื้อแดงเรียบร้อยแล้ว ที่สน.พหลโยธินในข้อหาทำร้ายร่างกาย ทั้งนี้ในโลกออนไลน์ได้เกิดกระแสศรีสุวรรณฟีเวอร์ดันแฮชแท็กศรีสุวรรณขึ้นเทรนด์อันดับ1ทวิตเตอร์ซึ่งทางเก่งเกียร์อาหรือนายภัทรศักดิ์เทียมประเสริฐท้าศรีสุวรรณชกประกาศลั่นโซเชียลถ้าพี่ศรีเห็นโพสต์นี้แล้วสนใจก็ให้ติดต่อมาได้เลย มีค่าตัวให้พี่ศรีด้วย ถึงพี่ศรีที่น่ารัก รู้สึกว่าโลกโซเชียลตอนนี้ มีคนอยากจะดวลหมัดกับพี่ศรีเยอะมาก ส่วนตัวผมก็มีผู้สนับสนุนที่เป็นเซียนพระและศิลปินดารา พวกเขาแนะนำว่าอยากจะจัดงานชกมวย ให้เหมือนครั้งที่แล้วที่ผมชกกับพี่สายเชียร์ จนเครียดกินเหล้า ถ้าพี่ศรีเห็นโพสต์นี้แล้วสนใจก็ให้ติดต่อมาได้เลย ทางผู้จัดมีค่าตัวให้พี่ศรีด้วย จากนั้นก็มีทางด้านเสี่ยโบ๊ทณัฐเดช วชิระรัตนวงศ์โปรโมเตอร์มวยไทยคนดัง แห่งค่ายเพชรยินดี ออกมาโพสต์ว่า หากศรีสุวรรณอยากจะแก้มือกับลุงศักดิ์ นายวีรวิทย์รุ่งเรืองสิริผล ก็พร้อมจะจัดการชกให้ ถ้าพี่ศรีอยากแก้มือผมขออนุญาตเป็นโปรโมเตอร์นะครับ ซึ่งในโพสต์ของเสี่ยโบ๊ทนั้นก็ได้มีเบลขอบสนามเข้ามาคอมเมนต์พร้อมอาสาเป็นผู้บรรยายให้ ผมขออนุญาตเป็นนักพากย์ครับ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก tnews.co.th ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ